สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ เรียบร้อยครับกับ สี ตัว รถนะครับ เจ้า รถไถฟอร์ด3930นะครับเก่านอกคันนี้ สภาพเก่านอกเลยไม่เคยใช้ในไทยนะครับเดี๋ยวผม พาไปเบิ้งครับว่า สวยงามขนาดใดนะครับ ใน การทำสีของ โอ ช่างนายนะครับธนพล แท็กเตอร์มหาสารคามนะครับ เงาวิ่งครับเหลี่ยมม่องๆนี่นะครับ พวกนี้เขาก็บ่ต้องถอดละพ่นสีไปเลยแบบเพราะว่าสีเดิมมันบ่งาม อยู่แล้วนะครับ สีเดิมมันบ่งามอยู่แล้วพวก ไดชาตินี่ยังก็ เก็บสีไม่ หมดนะครับ นี่ ครับ มี ผู้หนึ่งหรือสองคนบอกให้ซื้อเครื่องยิงใช้ ยืมเงินนะครับ <laughs> นะครับ บ่ได้ซื้อง่ายครับเอานี่แหละถนัดแบบนี้ครับบ่ท่านมีทุนนะครับ แต่เลยบ่ได้ซื้อนะครับแต่ว่าผมก็ว่า ขนาด ซ้ำนี่ก็ ยังสวยแหละครับนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติแนะนำของแต่ว่าตอนนี้ ทางอู่เฮายังบ่ทันได้ มีงบ นะครับในการจัดซื้อเครื่องยิงไส้หรือว่าอย่างมันก็ดีแล้วครับแต่ถือว่าสุดยอดละนะครับขอบคุณหลายๆในเรื่องของการแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นคันคาราโลนะครับสีก่อนก็ นี่คาราโล ของแท้เลยนะครับโอ้ สวยครับ สี ลูกค้าที่พอที่จองไว้แล้ว เลือกเอาสี เดิม ของนอกเลยนะครับเป็นสี รถ ไถฟอร์ด สีเขาเอิ้นสีอย่างนี้สีฟ้าบ่ เหมือนเดิมเลยนะครับ ปกติแล้วเราจะทำเป็นสี บสีดำกับสีเทาสีดำตัวใหม่นะครับ ตัวฟอร์ดตัวใหม่ แต่ว่าอันนี้ตามใจ ลูกค้านะครับเพราะว่ามาจองก่อนเฮ็ดสีนะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับ อยากได้สีอะไรก็สั่งได้เลยครับ ตัวนี้ เป็น บางโคนหลังครับบางโคนหลังที่เป็นสีขาวนะครับ ก็ สวยงามครับ สภาพยังกิ๊บกิ๊บอยู่สวยๆอยู่นะครับ ขัด สร้างบ่ได้ออกแห้งเลยขัดนิดหน่อยบู๊ <laughs> ครับ ก็มีผุเนี่ย ตั้งรางนะครับก็เขาก็เชื่อมให้ ครับเตรียมเชื่อมให้ ครับว่าสภาพ รถมันมาอย่างสีนะครับก็ ยังดีอยู่ยังสวยอยู่เขาก็เอา ตามสภาพไปก่อนนะครับ อะไรชิ้นส่วน พวกนี้ น่าจะเป็นของอีกขั้นหนึ่งเป็นของ66 66 10ตอนนี้เป็นชุดด้านหน้าใหม่เลยนะครับ เป็นชุดใหม่เลย นะครับ นี่ ใบมีดมันใช่ปะ ก็ วันนี้ก็จะประกอบน่าจะเสร็จครับ ประกอบ3930คันนี้น่าจะเสร็จ นะครับที่อะไร อันนี้ หลังคามันครับ นี่โครงหลังคา เอ้าล้อเสียว่ะ หม้อน้ำยังสวยๆใสๆอยู่เลย โล่งๆเลย เช็คให้อย่างดีครับระบบ น้ำระบบ รั่วซึมนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไม่เวลากอง โซ่หลอกโซล่า นะครับ เช็คใหม่หมดครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 083-454-4565 ครับพี่เดี๋ยวรอไหมมันอยู่ไกลโคตร นี่ โอ้พี่ชุด ไอ ชุดดันหนามันอยู่พี่วะเนี่ย เวทกับมาน้ำนะครับเวท กับมากับตัวรถ อ๋อนี่ พวก เปลือกมัน ฝากระโปรง โอเคครับ ก็หรือว่าท่านใดจะอยาก เฮ็ดสีรถใหม่หรืออยาก ซ่อมรถ ใหม่นะครับรถไถทุกชนิดนะครับก็ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 083 ครับ 4544565 นะครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามพร้อมด้วยช่างนายธนพลแท็กเตอร์ยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ